สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยพาไปดูได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ก็มาแสดงความเสียใจกับทุกฝ่ายที่เกิดเรื่องกันเมื่อคืน ทำไมถึงแสดงความเสียใจต่อทุกฝ่าย ก็คือฝ่ายชัยพลก็เสียใจด้วยที่ขาดกำลังหลักไปพอสมควร ส่วนคนที่จากไปด้วยน่ะก็เสียใจด้วยกับระยะเวลาที่ยาวนานที่อยู่ด้วยกันมานาน มันมีเหตุผลของแต่ละคน มันคงถึงเวลาที่จากกันหรือเปล่า ในความคิดผมไม่รู้ว่าจะโทษใคร โทษวันเวลาดีกว่า มันจะง่ายดี โทษวันเวลาที่มาถึงวันนี้ กัปตัน ผมจะชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าน้องเขาน่ะ น่าสงสาร ความจริงน้องเขาเป็นคนมีฐานะนะ แต่เขาน่ะ มียอดผู้ติดตาม สองแสน เศษ ยอดเขาในช่วงที่ผมดู หลักร้อยตลอดตลอด พันต้นๆก็พอมี ผมก็พยายามมาเชียร์ในช่องว่าช่วยดูหน่อย เสียงเพราะ ดูแล้วน่ะก็คือมารยาทดี ชัยพลก็ชอบ สิ่งหนึ่งที่ผมเตือนไปหลายครั้ง สำหรับยูทูบเบอร์หลายท่านคือเรื่องของการตอบคำถาม เอฟ ซี ใครก็ตามในโลกใบนี้ ไม่มีความสำคัญเท่ากับ เอฟ ซี เรา คนที่เม้นเรามาน่ะ ความสนใจต่อช่องของเรามีมากเป็นพิเศษจึงมีเม้น บางครั้งน่ะเขาก็อาจจะอยากได้คำตอบจากเรา คลิปนี้ฝากถึงยูทูบเบอร์ที่ได้มาดู เราน่ะจะเจริญก้าวหน้าได้อยู่ที่ เอฟ ซี คำถามเขามีค่า ไม่ได้ตอบ อย่ากดรูปหัวใจแล้วก็ไป นั่นไม่ใช่คำตอบ นั่นคือการผลักไสเขาไป เพราะอะไร ถ้าเขาน่ะถามมา เราไม่ตอบกดรูปหัวใจ เขาก็รู้ว่าเราไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ตอบคำถาม แต่กดรูปหัวใจให้แทน ผมเคยไปเม้น ช่องของน้องบางทีน่ะ ก็ไม่ตอบ บางทีก็กดแค่หัวใจ ตอนหลังแฟนมาช่วยทำ วิวหลักหมื่น ผู้ติดตามเยอะ แต่คนดูน้อย เราต้องคิดเยอะละ ส่วนการเดินออกของกัปตัน ก็สมเหตุสมผล เพราะเพื่อนเราไม่อยู่ เราก็เดียวดาย เรามาด้วยกัน ก็ไปด้วยกัน วันข้างหน้าอาจได้กลับมาหากัน เราจากกันด้วยดี ส่วนในโพธิ ไม่เป็นห่วงเรื่องผู้ติดตามนะ แต่วันวันนี้น่ะ ก็อาจจะเป็นวันที่เรานั้นทำตัวที่ไม่อาจยอมรับได้ของหลายคน ของอีกฝ่ายหนึ่งส่วนช่างพงผมไม่สนิทเท่าไหร่คนดูเยอะเงินเยอะกว่าช่างพงน่ะจะเป็นปัญหากับผม เป็นความคิดผมเป็นเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกผู้ติดตามผมน่ะลดลงทั้งที่ผมไม่เกี่ยว คนที่ชอบชัยพล มีคลิปที่ปลอบช่างพงออกมานานแล้วคือปลอบเรื่องของคดี คนนี้น่ะอาจจะบอกว่า อยู่ ผมอยู่ฝ่ายช่างพงหรือเปล่าความจริงผมไม่มีฝ่ายนะ คดีที่ติดอยู่น่ะอย่าเป็นกังวลส่วนการจากกันของพวกเธอน่ะสักวันหากมีคำขอโทษจากฝ่ายใดก็ได้หากคิดว่าตัวเองผิดแก้วจะประสานกันแต่หากแก้วแตกละเอียดมันจะประสานกันไม่ได้สุดท้าย จะได้มาฉลององค์ปู่ด้วยกันไหมความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตามติดที่สกเก้า ไม่ว่าจะแนวไหนจะออกมาหรือไม่ออกมาหรือจะเบาลง มาคุยเรื่อยๆจนกว่าเขาน่ะจะออกมาแสดงความชัดเจนว่าเขาหยุดเขาจบกับลุงหรือในส่วนของลูกสมุนต้องจบจริงๆ ไม่เอาข่าวลุงไปเล่นแบบบิดเบือนหรือออกมาข่มขู่อะไรอีกมีความรู้สึกว่าตอนนี้ลูกสมุนเขาเองหรือกลุ่มที่อยู่ในแก๊งกวนของเขาเองรู้สึกกร่างเหลือเกิน ออกมาท้าคนนั้นคนนี้พร้อมบวกไหมเราก็ไม่มีใคร อยากจะบวกคนไปทั่วเพียงอยากจะบอกแค่ว่าถ้าวันนี้คุณไม่จบ ชีวิตหน้าที่การงานคุณจะค่อยๆจบค่อยๆเสื่อม ถ้าคุณยังออกมาเล่นกับคนที่เป็นรากหญ้าชาวบ้านคนหนึ่งใครจะกล้าวัดใจเอาคุณไปลงสมัครรับเลือกตั้งที่ดาวอังคารประเด็นคือว่าในส่วนของตรงนี้ คุณน่ะยังไม่จบเดี๋ยวก็ออกมามันเป็นการท้าทายไกลๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสกหนึ่ง หรือเป็นเรื่องของอะไรต่างๆนานา คุณน่ะก็พยายามพูดเรียบๆเคียงๆ YouTube ที่อยู่ข้างกายลุงทั้งหมดน่ะหลังๆมานี่น่ะห้าวอีกละ มีออกมา หลังๆนี่น่ะคุณแรงขึ้นนะ ครั้งนั้นน่ะเคยออกมาพูดมาคุยกับลุงว่า รู้จักกูน้อยไปแล้วคุณก็มีแต่เรื่องที่แบบนะ ผมมองว่าคนที่มีหน้าที่การงานสูงส่งมีศักดิ์ศรีที่สูงส่งเหลือเกินทำไมน่ะถึงต้องหยาบคายทำไมต้องในลักษณะที่ออกมาข่มขู่ชาวบ้านซึ่งผมยอมไม่ได้ ผมถึงออกมาเรียกร้องให้กับ ลุงคนนี้ ลุงที่ดาวอังคาร เขาเป็นชาวบ้าน เขาใช้แค่หัวใจสู้กับคุณน่ะ เขาใช้ความเป็นคนรากหญ้าสู้กับคุณ เพียงแต่วันนี้เขาไม่ได้สู้เดียวดาย เขามียูทูบเบอร์อย่างกลุ่มรอบนอกแบบพวกผม กลุ่มรอบในน่ะที่อยู่ข้างๆเขา รวมถึงที่สำคัญที่สุด เอฟ ซี ที่จะสู้กับคุณ นั่นเป็นฐานสำคัญที่จะสู้กับคุณ คุณจะรบกี่ครั้ง คุณก็ไม่ชนะเขา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ พี่รู้เปล่าว่าตอนนี้น่ะ พี่ดังมากเลยนะ ในกกอกกกตูม พี่ระวังโดนไข่เหม็นขว้างใส่รถพี่เอานะ ผมได้ข่าวมาว่า ชาวบ้านรวมตัวล่ารายชื่อพี่ พี่รู้หรือเปล่า พี่รู้ไหมว่า พี่น่ะจะเป็นคนแรกที่ถูกชาวบ้านขับไล่ เขากำลังล่ารายชื่อกัน เพราะพี่น่ะเป็นพวกแตกตื่น และพี่ลองคิดดูว่า พี่ไปร้องเรียน พอลลี่ช่างตั้ม และพี่น่ะคิดว่าแถวนั้นน่ะ มันเป็นที่แบบอุทยานหมด เขาก็ซวยกันหมด กกอกกกตูมซวยกันหมด ระวังขับรถผ่าน ระวังโดนขี้ขว้างใส่เอานะ ผมน่ะเป็นห่วงพี่นะ ออกมาข่มขู่ชาวบ้าน ระวังเขาจะล่ารายชื่อไปร้องเรียนจัดหนักเอานะ พี่คิดว่ารู้กฎหมายดาวอังคารคนเดียว พี่รู้ไหมว่าทีมงานทนายเขาพร้อมที่จะช่วยยูทูบเบอร์สายลุงเยอะมากๆ ไม่ใช่เฉพาะแค่ทนายอุทัยคนเดียวนะ เขาอยู่ในที่มืด ระวังพี่ถูกล้มเอานะ ระวังเดินไปนะขาสะดุดล้มไปเอง ฟันหัก สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี เบาหวานจะขึ้นเอานะ ความดันก็จะมา เป็นห่วงนะ หยุดพฤติกรรมแบบนี้นะ ไปคุกคามช่างตั้ม ภาพพจน์ที่สร้างมาหมดแล้ว พี่รู้เปล่า พี่อาจจะเก่งทางด้านนั้น อย่าเรียกว่าเก่งนะ ถ้าเก่งคงไม่แพ้ คำว่ารอลงอาญาคือแพ้นะ ถ้าศาลยกฟ้องคือชนะ พี่บอกว่าเก่งทางด้านอะไรไม่รู้นะ คนเก่งแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันหรอก ช่างตั้มเขาย้ายองค์ปู่ได้ สุดยอดแล้ว องค์ปู่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ช่างตั้มทำได้ พี่ทำอะไรก็แพ้แพ้ อายหมามัน ช่างตั้มมีอะไร มีหกล้อ แมคโคร รถไถ พี่มีอะไรล่ะ มีรถกระบะเก่า ห้องเช่า พี่ก็ยังไปปากดีว่าเขาอีก ผมต้องออกมาปกป้องช่างตั้มกับพอลลี่ เพราะผมน่ะดูแล้วว่ามันไม่ใช่ คุณน่ะจะว่าช่างตั้มว่าพอลลี่ก็ว่าไป แต่คุณมาน่ะอย่ามาว่าพ่อเขา คุณรู้สึกอย่างไรถ้าใครมาว่าพ่อคุณ คำพูดพี่น่ะอาจจะไม่ได้ว่าแต่ก็หลอกด่าเขา ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ปกรณ์ภักดีธรรมได้พูดไว้อย่างนี้ครับ ในส่วนของเฮียหวังฝันเจ้าหรือตาระเบียงกระแสตก แต่ในช่วงนี้ให้นาทีกับย่าอาชิเล่นไปก่อน ผนึกกำลังกันเล่นกับแป้งตาระเบียง ไปก่อนนะ ตาระเบียงเป็นคนที่ตอนนี้น่ะเหมือนที่ผมบอกว่าเราให้ดูเขา ยายจอลอดูไว้นะ คนหนึ่งที่ไม่มีอุดมการณ์อยู่กับลุงกับป้า ดูแลเหมือนกับเจ้าสัว ได้กินดีๆ นอนดีๆ แต่งตัวดีๆ ปรนนิบัติทุกอย่าง ใครก็อยากดูแล เอาใจใส่ แต่เป็นคนที่หวังเยอะไง หวังมาก ได้เท่านี้ไม่เอา อยากได้อีก ถ้าไม่ได้อีกนะก็เป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด ส่งให้ลูกชายเล่น ลูกชายก็ออกมาเป็นประเด็น เดี๋ยวหม้อหุงข้าวบ้าง เดี๋ยวข้าวบ้างไม่มี เดี๋ยวเครื่องซักผ้าบ้าง เดี๋ยวเครื่องทำน้ำอุ่นบ้าง มันเล่นทุกอย่าง คุณหวังใหญ่ หวังโตไง ยายจอลอจำไว้นะ คือในสิ่งตรงนี้ คุณดิซี่ เมื่อก่อนน่ะ คนดูเขาขี้หมูขี้หมาหลักพัน คนดูบางทีน่ะ ดูเป็นหมื่นๆ ไปดูแบบไม่ได้สาระอะไรหรอก แต่ไปช่วยเพราะอะไร ก็ love me love me love my dog เขารักลุง รักป้า เขาก็รักคุณ รักตาระเบียง หรือตาหวังฝันเจ้า ในเมื่อเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย เขาได้จนเคยตัว ได้จนชิน จำได้ไหมกลับมาใหม่ๆน่ะ ฐานเขาติดกลับมา เก้าหมื่น คน มาได้จากหัววัว ห้าหมื่น มาได้จากผู้เสียศูนย์ สองหมื่น รวมแล้วเป็นแสนหก เป็นช่องใหญ่เลย มองถึงอนาคต ขนาด เก้าหมื่น อยู่ตรงนั้น เดือนเดือนหนึ่งน่ะ ได้ สี่ถึงห้าหมื่น บาททุกเดือน จะมีทองใส่สามารถซื้อรถเงินสดได้ เอารถเก่าไปเทิร์น และเอาเงินสดไปโปะ เขาคิดไปถึงขนาดนั้น นั่นแหละ เขาคิดไปไกลถึงขนาดนั้น ถ้าฉันมาอยู่ตรงนี้ ฉันจะต้องได้อะไรที่มันใหญ่ขึ้น ดีขึ้น แต่คิดผิดคาด คุณดูถูกความคิดของ เอฟ ซี ลุงไง คุณคิดแบบนั้นว่าคุณไปอยู่แล้วจะได้ แล้วเป็นยังไง ฝั่งนั้นน่ะไม่ใช่ love me love my dog